สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steep Family กับผมไอเพนกวินครับ วันนี้อยู่กับ map เดิมครับ Skyland of Evancia หรือว่า Skyland ดินแดนลอยฟ้านั่นเองสำหรับคนที่ดูตอนนี้นะครับ เป็นการสตรีมมิ่งย้อนหลังจากห้อง จี โอ เอส จี โอ เอส เกมออฟไลน์สตรีมมิ่งใน Garena นั่นเอง โอเค เราสามารถดูสดๆกันได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ฮะ เราได้มาถึงเกาะที่เราได้เกริ่นกันไปใน part ที่สี่แล้วนะครับ นี่ครับ มีแต่ตัวหน้าตาเป็นมิตรเต็มไปหมดยิงแม่ง เราครับ ไอ้นี่ก่อน torch อ่าไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เราจะลุยที่นี่กันเลยฮะโอ้โห เกือบตาย โอ้โห มีกล่องอยู่หนึ่งกล่องนะครับ ตรงนั้น แล้วก็ตรงนี้เหมือนเป็นเกาะร้างๆเกาะหนึ่งนะครับ โอ้ภารกิจของเราครับ เอาชนะแม่มดให้ได้ครับ ซึ่งปราสาทนี้น่าจะมีมันอยู่นะฮะ เขาบอกให้เราทำลายทิ้งซะนะครับ เฮ้ย โอ้โห ตอนจะ โอ้โหจะโอ้ย แม่งเอ้ย คืออ้อวิ่งมาใหม่ อะไรวะ โอ้โห ภาพติดตาเลยเมื่อกี้ เฮ้ย เมื่อกี้คือยังยังครับ ยังยังช็อกอยู่นะฮะ อาการเป็นไงบอกหมอสิ โอ้ ให้ตายดิ ทำไมอ่ะ ทำไมต้องทำร้ายกันแบบนี้ ไม่เข้าใจ นี่ตายรอบที่เท่าไหร่แล้วนะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ โอ้ผมช็อกเลยครับเมื่อกี้ ช็อกครับ ช็อกจริงๆฮะ ไปทำอะไรไม่ถูกเลย เอาละครับ เราก็กลับมาที่เดิมอีกครั้งครับ แบบงงๆ ทำไมอะ ทำไมต้องทำกันแบบนั้น คือแบบมันไกล เข้าใจป่ะกว่าคราวแต่ละทีจะแบบ โอ้ ไม่เข้าใจว่าทำไม งี้ อ่า เราเลี้ยวไปครับ เลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวไปทางนู้นนะ เลี้ยว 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 โอ้โห อืม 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 อ่า รอดมาได้ โอเค จริงๆเราควรจะมีจุดพักตรงเนี้ย แบบเอาไว้ขึ้น อย่างเงี้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโห อืม ทำไมวันนี้มันมือไม่นิ่งเลย ขึ้น ขึ้น อ่า โอเคครับ ไปครับ เราอยู่กันเป็น part ที่ห้าแล้วนะครับ แล้วก็ ใน part ที่สี่เนี่ยครับ เราได้ไปสำรวจเกาะนี้นะครับ เป็นเกาะเหมือน คนขุดเหมืองอะไรอย่างนี้นะครับ เป็น เหมืองแร่นั่นเอง ก็มีอุปกรณ์เยอะแยะมากมายนะครับ รวมถึง diamond ด้วย แล้วเราก็ มาถึงเกาะ นู้นกันแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ เราขอกลับไปตรงนู้นก่อน โอ้โห คือเมื่อกี้ไม่ได้เตรียมกันนะ เมื่อกี้คือของจริงเลย เจ็บมากอะเจ็บปวด ทำไมต้องทำร้ายกันด้วยเนี่ย งง เอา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 ตกอีก เอา อึ๊บ ปักไฟไว้ก่อน เดี๋ยวมีตัวอะไรมาเกิด โอเค นั่นน่ะ เห็นป่ะ เห็นป่ะ เป็นปราสาทจริงๆด้วยอะ รอบนี้จะไม่พลาดแล้วครับ รอบนี้ไม่พลาดแน่นอน เฮ้ย ตรงนั้นมีแร่เพชรด้วยครับ ซ้ายมือฮะ สังเกตดีๆ เฮ้ย อะไรกลมๆอ่ะ เดี๋ยวนะ อะไรกลมๆมันน่ะ อย่าบอกนะว่าเกาะมัน โอ้โห เยอะมากเลย เยอะขนาด ลง อืม โอเค บ้านร้าง มีข้างล่างด้วย เดี๋ยว เดี๋ยวมีกล่องอยู่กล่องนึงครับ เดี๋ยวขุดกัน ข้างใต้เนี่ยจะมีอะไรบางอย่างอยู่นะฮะ ต้องระวังดีๆครับ โอ้ย เสียงอะไรวะ ตกใจ หูย ตอนนี้เซนซิทีฟมากครับ เมื่อกี้โดนระเบิดไปรอบนึงแล้ว ช็อกมากอะ ช็อกจริงๆฮะ ตกใจเลยอะ เดี๋ยวเราปักไฟไว้ทั่วๆนะครับ เดี๋ยวมันมีตัวอะไรมาเกิดอีก ข้างล่างนี้น่าจะมีมอนนะฮะ ไม่ใช่น่าจะมีแน่ๆ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะลงไปแน่นอนครับ สักครู่ ก่อนเราจะลงขอ ขอความมั่นใจก่อนนะฮะ นี่ไงมีบันไดด้วย โอ้ มีลูกธนูครับ เต็มไปหมดเลย มีอานม้าด้วยครับ หนึ่งชิ้นนะครับ น่าสนใจ แล้วก็มีนี่ครับ ขนมปังนั่นเองฮะ เราก็สามารถคราฟขนมปังได้ เดี๋ยวลงไปคราฟข้างล่าง อะไรวะเนี่ย ทำไมมันน่ากลัวจังวะ น่าจะอยู่ข้างในโน้นอ่ะ เสียง เสียงไม่ค่อยโอเคเลย เดี๋ยวเราคราฟขนมปังก่อน ฟิว เอาขนมปังออกมา นี่ครับ เราได้ได้ขนมปังมาเต็มไปหมด ผมว่ามันน่าจะอยู่ห้องข้างๆนี้แหละ ลองเปิดดูก่อน อ๋อ เปิดปิดได้ อืม เราเตรียมดาบไว้ก่อนเลย ไหน ไม่เห็นมีอะไรเลย ไหนวะ เสียงมันใกล้มากเลยอะ นี่ไง เอรักไก่ ขอฟันฟรี โอเคเรียบร้อย โอ้ยยังมีอีก โอ้ลงไปไหนเนี่ย อ๋อเป็น spawner โอเคเราก็ขุดซะ เรียบร้อย โอ้มีแร่เพชรด้วยครับเป็นของรางวัลเยี่ยม อ๋อ คือดี แบบนี้นี่คือใจปล้ำ โอเคครับเรากลับขึ้นข้างบนได้ จริงๆเราเก็บไว้เก็บ spawner นะไว้ปั๊มเวลก็ได้นะครับแต่ว่า ไม่เป็นไรเราเวลห้าสิบแล้ว เอาละครับกลับขึ้นมา ขึ้นไปข้างบนอึ๊บ โอเคครับเราไปต่อกันดีกว่า นะกับไอ้บันไดขาดๆเนี่ย มันดูไม่ค่อยน่าไว้ใจไงก็ไม่รู้บันไดนี้ จะตกไหมเนี่ย โอ้โห ใครสอนให้สร้างบันไดแบบนี้เพื่อนฮะ เราก็บ้าจี้ขึ้นอยู่ โอเคเป็นบันไดที่น่าขึ้นสุดๆไปเลยนะ อ่าอ่าอ่าโอเคอ่ะ เอาละครับเราขึ้นมาถึงข้างบนแล้วฮะ มีป้ายด้วยครับมีป้ายบอกครับ ก่อนอื่นครับก่อนอ่านป้ายกูปักไฟทั่วเลยเดี๋ยวก่อน ปักไฟไว้หมดอะ เดี๋ยวนะเหมือนเห็นแท่งปรุงยา ไอ้เชดเก้แท่งปรุงยา โอ้เก็บเลยเก็บกลับบ้านแน่นอนโอ้ยถ่านอือหือ ถ่านถ่านทั้งนั้นนี่ดูครับถ่านโอ้โห เฮ้ยมันเยี่ยมไปเลย เดี๋ยวนะเหมือนเจอ spawner เลย โอ้ spawner witch ว่ะ โอ้ไม่โอเคละเดี๋ยว เก็บกลับที่เดิมก่อน ข้างในนั้นมีศึกหนักรอเราอยู่แน่นอนฮะ ปิดประตูอ่ะมึง อะไรวะ Sky Cano Challenge โอ้มี Challenge ด้วยน่าสนใจ ไหนอันนี้เขียนว่าอะไร Sphere Challenge Sphere Challenge อ๋อเป็น Challenge งั้นก่อนอื่นเราต้องยึดครองเกาะนี้ก่อนครับ เดี๋ยวนะ เราทิ้งของไม่จำเป็นก่อน โทษนะ เราไม่ได้ใช้นายแล้วเราขอโทษ โยนทิ้งไปก่อนโอเค เราจะมาวางระเบิดบ้านหลังนี้กันครับ นี่หลังเนี้ย วางระเบิดแม่งเลย เห็นนะ วิธีการเล่น Minecraft ที่ถูกต้องครับ คืออย่าไปตามทางที่เขาวางไว้ให้ฮะ จงหาทางของคุณเอง คืออยากรู้ว่าข้างบนมีอะไร เขาขึ้นมาดูก่อน อึบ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  ถ้าไปตามทางที่เขาวางไว้ให้เนี่ย บางทีเราอาจจะเจออะไรที่มันโหดร้ายมาก เห็นไหม แล้วก็ขึ้นไป โอ้ยยาหืมโห เต็มเลย โห ไม่เอา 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 โอ้ยหืมเยอะเกินไปละ เยอะเกินไปละ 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 เดี๋ยวเดี๋ยวขอออกก่อน ดีนะมียา มียาป้องกันอ่ะ ไม่งั้นตายแล้วเนี่ย โอ้ย กูปิดเลย มึงอยู่ในนั้นไปนะ โอ้โห ขึ้นหลังคาแล้ว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเรามีวิธีสู้ครับ เรามีวิธีสู้ เดี๋ยวนะ โอเค มีวิธีสู้ เดี๋ยว เราเอา ที เอ็น ที ไว้ตรงนี้ครับ เอา ที เอ็น ที ไว้หนึ่งอัน แบบนี้ เอ้า เฮ้ย ทำไมกลายเป็นไอ้เนี่ย เดี๋ยวดิ เอ้า แล้ว ที เอ็น ที หายไปไหนอะ เอ้า เดี๋ยวนะครับ มัน มันบั๊กครับ ที เอ็น ที ผมหายครับ สักครู่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอา ที เอ็น ที กูคืนมา โอ้โห แม่งบั๊กหายไปเฉยเลย งอน งอนมาก เอาละมา กลับมาเป็น game mode ธรรมดาครับ เดี๋ยวคนมีวิธีต่อสู้กับ กับสัตว์ประหลาดพวกนี้อยู่ครับ เป็นวิธีง่ายๆครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านฮะ นี่ครับ แล้วก็เอาบล็อกนะครับ มาวางไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็เอา ที เอ็น ที สุดที่รักของเราวางไว้อย่างนี้ฮะ อ่า หลังจากนั้นเราก็เอาอันนี้ปักไว้อย่างนี้ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนต้องปักไว้ข้างๆ อ่า ปักไว้ข้างๆ สักครู่นะ กำลังงงอยู่แป๊บนึงไม่ได้ใช้ ที เอ็น ที นาน โอเค ปักไว้ข้างๆ อืม ระเบิด เอาละครับ เราเห็นศัตรูแล้วฮะ มันจะไม่สามารถเดินขึ้นมาหาเราได้ครับ ไม่ว่ากรณีใดๆก็ตามครับ เพราะฉะนั้นจะไล่ระเบิดมันทีละตัวฮะ โอ้ยมันปาขึ้นมาได้ด้วย โอ้ เดี๋ยว ที เอ็น ที อยู่ไหน ที เอ็น ที อยู่นี่ วางไว้อย่างนี้ เอ้า ทำไมมันไม่ได้อะ เอ้ย หาย มันมีวิธีอื่นที่มันง่ายกว่านี้ไหมเนี่ย เช่นใช้ปุ่มอะไรเงี้ย มีปุ่ม ปุ่มไม้ทำไงวะ อ๋อ ปุ่มไม้ทำอย่างนี้ อย่างนี้ ปุ่มไม้ อ่า อ๋อ ตายซะไอ้พวกเหี้ย โอ้ เยอะขนาดนี้ โอ้ ใครจะสู้เนี่ย ไม่ไหวนะบางทีอะ ได้จะจะสู้กูด้วยวิธีนี้ใช่ไหมได้ได้เลยได้เลยเพื่อน เราสู้กับนายเองนะ เดี๋ยวเราต้องแปะแปะไว้สักที่หนึ่งกัน นี่เน่ ตายซะ ทำลายแม่งให้หมด จะตายแล้วเนี่ยโอ้ยเลิกปายาสักทีไอ้ตายเหอะ เดี๋ยวระเบิดแม่งทั้งอันเลยได้ไหมเนี่ย มาเลย เราจะโดนลูกหลงไปด้วยไหมเนี่ย แต่ต้องระวังครับ โอ้ เร็ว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 โอ้อืมอืมอืมสะใจ ยิงแม่งเลยยิงแม่ง อะไรอะยิงแม่งไม่เห็นนะดิไม่เห็นนะดิไม่เห็นนะดิ นี่แน่ไปเลย ตายซะอ๋อมันปายาฆ่ากันเองนี่หว่า เอาละ นี่ลงไปเลย ตุ้ม เออตายซะไอ้พวกนี้ นี่เอาอีกเอาอีกอืมทิ้งระเบิดลงไปแล้วโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยเกือบเกือบเกือบ คือ obsidian เป็นหินที่แข็งมากนะครับเขามันจะไม่สามารถทำลายได้ด้วย อย่างอื่นก็ตามมันต้องขุดด้วยอีเตอร์เพชรเท่านั้นนะฮะ obsidian เนี่ย เอาละ แล้วก็ เราก็วางระเบิดครับวางระเบิด ไปเลยอืม ทิ้งระเบิดไปแล้ว อืมเรียบร้อย ทำมันจะมีคนเล่นป่าเถื่อนเหมือนเราไหมเนี่ย เอาปุ่มมาปุ่มหมดทำปุ่มเพิ่ม ทำปุ่ม ลงไปเลย โอ้ obsidian อืมโอ้ยโอ้ยโดนระเบิด เอาละครับ พอละ น่าน่าจะพอหอมปากหอมคอ ตายซะ โอ้ยข้างล่างเต็มเลยเพิ่งสังเกต เดี๋ยวเราฆ่าให้หมดก่อน ฆ่าให้หมดฮะ อ๋อมันออกมาจากรูนั้นครับ เราต้องฆ่ามันให้หมด เอาจริงๆปะ จริงจังกับการวางระเบิดแล้วเดี๋ยว ได้ในเมื่อ ในเมื่อได้เลยได้เลยได้เลยโอเค คุณบังคับให้ผมทำเองนะ ได้เลยไหนๆก็ให้มาเยอะเอ้ยเดี๋ยวดิอย่าเพิ่งมาโอ้ยตกใจหมดเลย อย่าเพิ่งมาวางระเบิดอยู่สะดุ้งสุดตัวเลยเมื่อกี้ ปุ่มมาหนึ่งอัน โอเควางแม่งให้หมดอ่ะ เยอะนักใช่ไหมได้เยอะนักใช่ไหม เยอะเหรอเยอะเหรอ อืมเยอะใช่ไหมเยอะใช่ไหมอืมอืมได้เลยได้เลยเพื่อน เราจัดให้นะ เอ้ยจะมา โอ้ ตู โอ้ โอ้ ว้าว โคตรสะใจ เดี๋ยวเราเอาขนมปังมากินกันครับ แป๊บนึง จริงๆเราควรจะยึดเกาะนี้ให้เรียบร้อยนะฮะเพราะว่า มันมืดมากเลยอะเดี๋ยวมีตัวอะไรมาเกิดเต็มหมด นี่ไงซอมบี้มาแล้วเนี่ย เฮ้ยมีภูเขาเอ้ยเดี๋ยวก่อนดิโหเกาะมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยยังไม่หมดอีกเหรอ โอ้โห ในเมื่อมันเยอะอย่างนี้แล้วแล้วก็ เราต้องสร้างบ้านไว้นี่แล้วแหละเนี่ย เฮ้ย ทำไมป่าเถื่อนจังเลย ระเบิดจะหมดแล้วทำไงดี เห็นนะ บ้านแม่มดนี่มันบ้านแม่มดจริงๆเลยสุดๆแล้วอะ บ้านแม่มดจริงจังมากๆผมว่าเรา ต้องระวังระวังนะครับเดี๋ยวมัน ออกมาฆ่าเรา อืม โอ้ยโอ้ย นี่ก็ยิงจังเลยโอ้ย ลบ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  นี่แน่ เฮ้ยมี spawner witch อยู่ตรงนี้ด้วยก็ว่าทำไมมันโผล่มานอกบ้านได้ เดี๋ยวขอจัดการก่อน กดครับเรียบร้อยฮะโอเคเคลียร์ โอ้โหซากระเบิดของเราครับยิ่งใหญ่มากบอกเลย ยังครับยังระเบิดไม่หมดครับ ยังระเบิดไม่หมดฮะ ระเบิดไม่หมดต้องทำยังไงครับ ระเบิดไม่หมดเราต้องระเบิดอีกระเบิดให้หมด ระเบิดให้หมด ระเบิดแม่งให้หมดเลย ตูม มันคงโกรธมากที่เราไปทำลายบ้านมัน แต่ไม่เป็นไรครับ ปล่อยมันไปครับมันไม่ใช่ญาติเรา เออ เออ ไม่เคยทำอะไรวินาศสันตโลแบบนี้มาก่อนเลยนะตั้งแต่เล่น Minecraft มาเนี่ย ปกติผมจะเป็นคนค่อยๆใจเย็นๆผจญภัยทีละนิดทีละนิดเมื่อกี้นี่คือระเบิดทั้งบ้านเลยฮะ โอเคถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่ดี เดี๋ยวเมื่อกี้ตัวอะไรมาเนี่ย เฮ้ย creeper นี่แน่ เหมือนได้ยินเสียงซอมบี้อยู่แถวนี้เนี่ย แต่เล่นซ่อนหาเพื่อเพื่อน ผมว่าเราไปดูไอ้กลมๆมันดีกว่าว่ามันมีอะไร สนสนใจมากเลย part นี้ตั้งชื่อ part ว่าระเบิดบ้าน witch ก็คงไม่มีใครว่า อึ๊บโอเคครับ ปักไฟไว้ครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองนะครับ แล้วของเพื่อน ถึงเราจะเล่นคนเดียวก็เถอะ อ้าว แล้วกูตกมาตรงไหนเนี่ยเฮ้ย กลับขึ้นมาครับ มีซอมบี้มาหาเราหนึ่งตัวครับผม เดี๋ยวเราไปต้อนรับขับไล่ก่อนนะฮะ รู้สึกว่าตรงนี้จะมี spawner witch อีกนะครับ ถ้าเข้าใจไม่ผิดนะฮะ เนี่ยน่าจะอยู่แถวๆเนี้ยสักที่หนึ่งตรงเนี้ย นี่ไง อือหือ ชัดเจน ชัดเจนมาก ชัดเจนมาก ในนี้แน่นอน โอ้โห กูอุดรูเลย มึงไม่ต้องออกมา มึงอยู่ในเนี้ยแปะ ดีละ เออ อยู่ในเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาเคลียร์ เดี๋ยวเดี๋ยวอาเคลียร์เลยก็ได้ มา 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 จะเอาใช่ไหม เดี๋ยวก่อน โห เป็นห้องสมุดเลยว่ะ ชิบหายละ เฮ้ย โต๊ะ enchant นี่ว่ะ เอาแล้วครับ ท่านผู้ชมครับ เราเจอของสำคัญแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวแอบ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 เดี๋ยวมันรู้ว่าเรามา นี่ฆ่าเพื่อนมาก่อน ฆ่าเพื่อนมาก่อน ฆ่าเพื่อนมาก่อน อ่า เรียบร้อย โอเคครับ เรียบร้อย โต๊ะ enchant ครับ ท่านผู้ชมฮะ enchant ครับ โอ้ sharpness สามครับ แต่ว่าเราไม่มี lapis นะครับผม เดี๋ยวเราค่อยไปหา lapis นะฮะ โอ้ น่าสนใจมากครับ โอเค เราก็เปิดรูนี้ได้ฮะ เราได้ที่ enchant แล้วครับ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขอทิ้งขยะแบบ เอาไป ไม่ได้ใช้แล้ว ได้บันไดมาเต็มเลย เพราะเมื่อกี้ไประเบิดบ้านมันมา นี่ยาอะไรนะ นี่ยาอะไร instant heal ครับ ยา ยา heal เลือด อ่ะ เรากินเล่นหน่อย โอเค แล้วก็ ไม้ก็แปรรูปให้เรียบร้อยครับ ไม่เปลืองที่นะฮะ โอเค เรียบร้อยครับ ไป เราไปลุยกันต่อ โอ้ย เสียงอะไรอะ เสียงเหมือน ซอมบี้ pigman เลย ไม่ใช่อ่ะ ทำไมมันยังมี witch witch เกิดอยู่อีกอ่ะ มันควรจะหมดแล้วไม่เหรอ มันต้องมี spawner อยู่แถวนี้อีกแน่เลย เนี่ยแถวๆเนี้ยสักที่หนึ่งตรงนี้ นี่ก็ไม่มีนี่ ทำไมได้ยินเสียงไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเนี่ยเจอละ โอเค เกาะวิชนี่ค่อนข้างเป็นตัวปัญหาเหมือนกันนะเนี่ย แมปนี้เริ่มชักจะไม่ง่ายแล้วนะครับ เพราะว่าตอนแรกเล่นแล้วรู้สึกง่ายมาก ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว ยากยากพอสมควรเลย ตายไปกี่รอบแล้วก็ไม่รู้ รู้สึกจะมีของอยู่ในกล่องนั้นด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาตอนเช้าดีกว่าครับ เราไปลองดูไอ้กลมๆนั้นดีกว่าว่ามันมีอะไรข้างใน ไอ้กลมๆ โอ้โห อะไรวะน่ะ มีรังอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยอ่ะ ได้ อยากรู้ใช่ไหม อยากรู้ก็ ไปลุยเลย มา เฮ้ย เหมือนเป็น เหมือนเป็นไอ้เนี่ย เป็นบ้านเก่าๆ ที่ถูกทิ้งร้างเอาไว้ เหมือนรังลับ โอ้ย มีเอ็นวิวให้ด้วยครับ ดีมาก ตอนนี้ผมต้องการ lapis นะครับ เพราะว่าจะได้เอาไป enchant ดาบของเรา โอ้โห มีเค้กด้วย มีแอปเปิล น่าสนใจครับ โอ้ มี diamond pickaxe ด้วยครับ อือหือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ของเล่นๆนะฮะเนี่ย แล้วก็มีเค้กครับ เค้ก เรากลับขึ้นไปข้างบนกันต่อ น่าจะหมดแล้วมั้งครับ ไม่น่าจะมี witch ตัวไหนเหลือรอดจากการระเบิดเมื่อกี้แล้วฮะ โอ้โห โอ้โห โห item โอ้โห item ในกล่องนี้เป็น item สำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวนะ redstone redstone block นี่รู้สึกว่า จะเป็นกุญแจนะครับ เป็นกุญแจ โอเค มี bucket bucket ตักกลับบ้านไป โอ้ย ตัวอะไรปลายแล้วเนี่ย เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ เอ้ย มาจากไหนกันเนี่ย มาจากไหนกันวะ เฮ้ย กูระเบิดบ้านมึงทิ้งหมดแล้วนะ เออ ระเบิดเลยเต็มที่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโดนพิษ โดนพิษ ช่วยด้วย ยิงมัน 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 ติดพิษอีกสิบวิ ข้างบนแน่ๆเลย ขึ้นไปดูข้างบนอยู่ดีกว่า ผมว่าเลือดแบบนี้เราควรจะไม่ควรเสี่ยงครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดินไกล เราควรจะไปในที่ที่ เนี่ยข้างบนยังเหลือรอดอยู่นะครับ เราค่อยกลับไป เราไป ตรงนี้กันก่อนดีกว่า challenge ที่เขาบอกนะครับ โหระเบิดเป็นขี้หมดเลยเนะ ไปตรงไหนก่อนดีวะ อันนู้นก่อนแล้วกัน อันแรกเลย อ่ะ ไปต่อบล็อกครับ อึ๊บ งั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่เราต่อบล็อกถึงเลยแล้วกัน อี เอาละครับเรามาถึงกันแล้วนะครับ สิ่งนี้ครับกลมๆเนี่ยฮะก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับ เขาบอกว่า try your luck some are good some are bad นะครับ อันไหนบางอันก็ดีนะ บางอันก็ไม่ดีลองดูสินะลองดู อ๋อ เอ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะผมไม่ผมเลิกผมไม่ไว้ใจ เกมนี้แล้วนะครับ ก็คือผมต้องลงไปตรวจสอบให้ดีนะฮะ โอเค โอ้โห คุณพระคุณเจ้า นี่มัน โอ้โห แหล่งสมบัตินานานับประการยารีเจน โหนี่แหละที่ต้องการเลย ผมต้องการที่เก็บของพอดีเลยฮะ ตอนนี้ เก็บครับ เก็บให้หมดฮะ โอ้โห เยี่ยมไปเลย งั้นขอใช้ตรงนี้เป็นฐานลับสักพักหนึ่งแล้วกัน เอาละครับ เยี่ยมมาก เหมือนเหมือนเจอแหล่งสมบัติเลยอะ เดี๋ยวเราจะไประเบิดบ้านวิชกันต่อนะครับ เดี๋ยวนะ เรามี Ender Pearl ด้วยนะครับ ของสำคัญเลย เก็บไว้ก่อน มี ยา speed สองครับ ยาเลือดนะครับ Night Vision ด้วย มี heal ทันที มียา strength นะครับ แล้วก็มียา enchant ใช้ได้ เยี่ยม แต่มันยังไม่หมดแค่นั้นครับ มันยังมีเกาะเหลืออีกหลายเกาะมากมาย เพราะฉะนั้นเราต้องไปดูกันต่อไอ้สีดำๆนั่นปะ ไปเอาบล็อกก่อนแป๊บนึง เอาละ We must move เดี๋ยวผมลืมปักไฟครับ คู่ ลืมตลอดเลย สำหรับคนไหนที่อยากดูสดๆนะครับ อย่าลืมด้วยนะ มาดูกันใน Garena Talk Talk นะครับ ห้อง จี โอ เอส เกม Offline Streaming นะ พิมพ์ว่า จี โอ เอส ก็จะเจอเลย นะฮะ กลับไปดูข้างบนนั้นกัน งำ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  กินขนมปัง รอบนี้เราจะไม่กินเนื้อสัตว์นะครับ อย่างที่บอกเอาไว้นะฮะ เราจะเป็น ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไหนไปดูซิว่าตรงนั้นมีอะไรบ้าง ตึก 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 ข้างบนนู้นฮะ อีกนิดเดียวครับ ไม่ไกลมาก part นี้อยากตั้งชื่อว่าระเบิดบ้านหนึ่งเลย ระเบิดแบบระเบิดจริงๆอะ ระเบิดทั้งบ้านอะระเบิดแล้วแบบกระตุกด้วยนะ ไม่ใช่ระเบิดธรรมดา นี่เราขึ้นไปดูข้างบนกันดีกว่า อึ๊บ อึ๊บ น่าถึงแล้วครับ เดี๋ยว อยากกระโดดลงไปตรงเกาะสีขาวนั่นจังเลย โอเค ทำแบบนี้ฮะ ขึ้นไปครับ การกดชิปจะทำให้ตัวละครเราไม่ตกนะครับ ใครที่เล่น Minecraft ก็ รู้ต้องรู้อยู่แล้วแหละ กดจนนิ้วปวดอะจริงๆ เตอเตอเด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 อ จะเจอไหม มีอะไรอยู่บนนั้น เฮ้ย แต่ถึงแล้ว ต้องเจอให้ได้ ต้องมีบางอย่างอยู่ข้างบนนั้น ขึ้นไป นิดเดียว จะถึง จะถึงแล้ว อืม แค่นิดเดียว ถึงแล้วเว้ย โอเค เราลงไปปักไฟให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวมีตัวอะไรมาถามหาเรา เอาละครับ ถึงแล้วครับ โห ทอชหมดว่ะ เอ้า ลืมเอาทอชมา เดี๋ยวค่อยกลับไปเอาแล้วกัน โอ้โห อืม เอาละครับ เราก็โดนระเบิดเมื่อกี้ฮะ บินกลับมาที่นี่ครับ เรียบร้อยฮะ ก็ พัก part ที่ห้าไว้เพียงเท่านี้แล้วกันครับ เดี๋ยวเราเจอกัน part หน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe Steep Family ที วี ด้วย บ๊ายบาย เจอกัน มีมีมี อย่าลืมสนับสนุนของแท้กันด้วยนะครับ